ครับ สวัสดีครับพี่น้องครับ มื้อนี้นะครับ จะมาผสมหัวอาหารให้ไก่นะครับ ขอบคุณหลายๆ นะครับ สำหรับการติดตามนะครับ ผสมหัวอาหารให้ไก่ ผมเอาต้นกล้วยพี่น้อง เอาต้นกล้วยมาหั่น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 นะครับ ผสมฮำ ผสมข้าวปลาย ใส่ยารักษาโรคนำนะครับ จะรักษาโรคนะครับ ให้ไก่นะครับ จะออกสีชมพูเข้มๆ พี่น้องนะครับ ใส่ต้นกล้วย ไก่ก็บ่หลายพี่น้อง ประมาณ 30 ตัวนี่แหละ เอาไปให้เพิ่นนะครับ ประหยัดต้นทุนพี่น้อง ประหยัดต้นทุน มีเศษอาหารนำนะครับ เศษอาหารก็เอาไปใส่คือกัน ผมหั่นต้นกล้วย แล้วผมก็ตำนะครับ ตำให้ละเอียดครับพี่น้องนะครับ ตำไปเรื่อยๆ ตำผสมกับฮำเข้าไป เศษอาหารจะรักษาโรค พร้อมแล้วครับ เดี๋ยวอาหารใส่ถัง ไปกันเลย นี่ครับ จะเป็นเนื้อสีชมพู เพราะว่ายาใส่น้ำ ยาแก้โรคไก่ ไปเลยครับ ครับ มาฮอดรกเพิ่นละ มาฮอดเล้าไก่แล้วครับ มื้อนี้บ่ได้อยู่สวนมันครับ เข้ามานี่ก่อน อาหารให้ไก่ก่อนครับ อาหารให้ไก่ก่อน ไก่เล็กไก่ใหญ่อยู่ด้วยกันเบิดเลยครับ พี่น้อง เตรียมไว้ประมาณ 30 ประมาณ 30 ตัวครับ ถิ่มไว้เนี่ยนี่เลยพี่น้อง มีฮางรองรับครับ เดี๋ยวเพิ่นก็มากิน เดี๋ยวเพิ่นก็มากิน ใส่ไปเลยครับ นี่ผมก็จะมาใส่ทางนี้ไว้ ฮาง ตะกี้เคยเลี้ยงหมูพี่น้อง เคยเลี้ยงหมู ครับไก่น้อยเจ็บๆจับๆกำลังเริ่มมากินนะพี่น้องเด้อ กำลังเริ่มข้างในกำลังเริ่ม นะครับกำลังเริ่ม ครับลูกมากินแล้ว เริ่มกินแล้ว ทางในย่านกันแล้วพี่น้อง ครับกำลังเริ่มมากินทั้งใหญ่กับใหญ่กันซะนั้น กำลังเริ่มครับ ไอ้ตัวเล็กนี่มันไม่กลัวเนี่ยมันบ่เคยกลัวเนี่ย ตัวเล็กเขาบ่ย่านเขาบ่มีประสบการณ์เขาเลยบ่ย่านคน ทางในกำลังกินกัน นะครับ ครับกำลังกินกันครับพี่น้อง ครับเป็นการประหยัดต้นทุนพี่น้องเป็นการประหยัดต้นทุน นะครับไก่ชนก็มี พ่อพันธุ์ นะครับพ่อพันธุ์ ผมให้มือละ2 เทื่อพี่น้องใส่ ซับต้นกล้วย มีข้าวปลายแน่มีเศษอาหารแน่มีห้ำแน่พี่น้อง เดี๋ยวดูเบิ่งตัวเลขเพิ่น ครับ ทางหน้าทางใหญ่ ทางในกำลังตอดกินกันสนั่น นะครับ พอได้ขายพอได้บริโภคในครอบครัวพี่น้อง ครับเห็นได้ครับ มื้อนี้บ่ได้อยู่สวนมันแต่ว่าอยู่โลกไก่ ครับขอขอบคุณ ทุกท่านนะครับสำหรับการติดตามพ่อใหญ่กีkonpataiban นะครับสิ่งละอันพันละหน่อยนำมาแชร์ประสบการณ์สู่กันเบิ่ง นะครับขอบคุณสำหรับการติดตามขอบคุณสำหรับคอมเมนต์ทุกคอมเมนต์ แล้วก็กราบขออภัยถ้าหากว่ามี <laughs> สิ่งใดผิดพลาดประการใดก็ขออภัยนะครับเด้อ นะครับเป็นกำลังใจให้พ่อใหญ่กีkonpataiban ขอบคุณกดไลค์กดแชร์คอมเมนต์ครับขอบคุณครับ